ฉันชื่อชบา คนส่วนใหญ่รู้จักฉันในฐานะช่างแต่งหน้าชื่อดังระดับประเทศ
ลูกชายแม่น่ารักที่สุด
แม่คะ นี่เงินที่หนูยืมมาได้ค่ะ
แค่หมื่นเดียว แกหาไม่ได้แค่นี้ แม่ มันจะไม่พอได้ยังไง นี่มันเศษเงินชัดๆแกเห็นฉันเป็นขอทานหรือไงฮะ แกนี่มันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆไปเลยนะไปหามาเพิ่มถ้าวันนี้แกหาเพิ่มไม่ได้ฉันตีแกตายแน่ ว้าพ่อพี่
นี่พี่หมดเงินไปกับของไร้สาระอย่างนี้เหรอ พี่ดูสารรูปตัวเองตอนนี้ดิเตี้ยก็เตี้ยสวยก็ไม่สวยแบบเนี้ยจะมีใครเอาวะ
ถ้าแกหาผัวรวยไม่ได้แล้วจะหาค่าสินสอดมาจากไหน แบบเนี้ยน้องชายแกเมื่อไหร่จะได้แต่ง
นี่ พวกคุณเป็นขอทานกันหรือไง
แล้วนี่คุณเป็นใครอ่ะ พวกเรามีมือมีเท้าจะไปขอทานทำไมอ่ะ
มีมือมีเท้าเหรอ มีมือมีเท้าแล้วทำตัวเป็นปิงเกาะพี่สาวเป็นวันๆทำไมอะ ไม่ละอายใจบ้างเหรอ ไปเราไปกันเถอะ
อีเด็กเปรต ถ้าวันนี้แกหาเงินมาเพิ่มไม่ได้แกอย่าหวังนะฉันจะให้แกกลับเข้าบ้าน
นี่เธอ การมีครอบครัวที่โลภอ่ะ มันก็เหมือนตกอยู่ในหลุมดำนะ ต่อให้เธอให้เขาไปเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้จักพอหรอก แล้วฉันถามเธอหน่อยเถอะ ว่าที่เธอยอมเสียสละความสุขของตัวเอง เพื่อน้องชายที่ไม่เอาไหนแบบนั้นน่ะ มันคุ้มแล้วเหรอ
นี่คุณจะพาพี่ผมไปไหนอะ เฮ้ย แม่ดูพี่สิ แต่งหน้าแต่งตัวแบบเนี้ยค่อยดูสวยขึ้นมาหน่อย ดูมีราคาเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเอาไปเสนอให้เพื่อนแม่ได้เป็นคนรวยอะ น่าจะได้สักห้าแสน ไม่ก็ล้านหนึ่งเลยอะ แต่งหน้าแต่งตัวแบบเนี้ย ค่อยน่าคุยด้วยหน่อย เฮ้ย แต่งหน้าสวยแค่เนี้ยอย่ามาทำเป็นปีกกล้าขาแข็งเลยเลย พี่อยากเจ็บตัวมากใช่ไหม
ถึงว่าทำไมไม่มีเงิน ที่แท้มันก็เอาไปซื้อเครื่องสำอางหมด ทำไม จะแต่งหน้าแต่งตัวล่อผู้ชายใช่ไหม แต่ก็ดีนะ ให้มันหาเงินเข้าครอบครัวเยอะๆ แม่กับน้องจะได้สบาย
นี่คุณ เงินก็เป็นเงินที่เขาหามาเองเขาจะใช้อะไรก็เรื่องของเขาหรือเปล่า
มันนี่แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย นี่มันลูกฉัน ฉันคลอดมันออกมาฉันจะดุจะด่าจะว่ายังไงมันก็เรื่องของฉัน
หยุดนะแม่ แม่เคยเห็นหนูเป็นลูกได้วยเหรอ วันวันหนูทำแต่งานอะเงินทุกบาททุกสตางค์แม่ก็เอาเป็นค่าเทอมของมันหมดอะ ไม่เคยจะได้ใช้เลยด้วยซ้ำอะ อะไรๆแม่ก็ให้มันหมด แล้วตอนนี้ชีวิตหนูแม่ก็จะให้มันเหรอ
เฮ้ยนี่พี่กล้าหือพวกเราเหรอ
หุบปากไปเลยแกก็เหมือนกันวันๆไม่ทำอะไรอ่ะขอแต่ตังค์อยู่นั่นแหละ ชีวิตแกทำอะไรเป็นบ้างโบสรู้ไหมที่ทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากขอทานเลย
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
บริการ แก
ครับ
แกจะทำอะไร
ชอบเป็นขอทานนักไม่ใช่หรอ คราวหน้าคราวหลังอะก็พกมันไปด้วยนะ จะได้ดูเป็นมืออาชีพหน่อย แล้วอย่าให้ฉันเห็น ว่ามายุ่งวุ่นวายกับเขาอีก ไม่งั้นฉันจะแจ้งทนายให้เอาผิดพวกคุณถึงที่สุด
แก แกมัน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย
แก
โอ้ย
ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้นะแกปล่อยลูกฉันโอ๊ยโอ๊ยปล่อยลูกฉันนะนี่แกปล่อยฉันสิไอ้
ไม่ปล่อยดิวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไอ้บ้าไอ้ ไอ้ ไอ้นางลูกไม่รักดีแกจะไปไหนแกกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
Stop!